ขอขอบคุณ True ห้าจี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
รอดอีกรอบแต้ว ณฐพรเผยผลตรวจโควิดรอบสามไม่พบเชื้อ
แกงทำพิษอแมนด้ารีบเคลียร์หลังแฟนนางงามต่างชาติเข้าใจผิดสับแสลง
โดนบ่อยจนชินล่าสุดบ้านของเทเลอร์ สวิฟต์ถูกชายโรคจิตบุกรุกอีกแล้ว
มิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girls มียอดวิวถึงหลัก สี่ร้อย ล้านแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
ในเวลามาติดตามข่าวบันเทิงช่วงนี้กันนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนพี่ปูเป้และผมซันครับ
ใช่แล้วนะคะ ข่าวในวันนี้เราก็ยังคงมีเรื่องของกระแสเชื้อโควิด สิบเก้า กันอยู่นะคะหลังจากที่เกิดดราม่าที่คุณแต้วได้จัดการออกเหรียญนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ไอเดียเธอหรอกดีไซน์ต่างๆนะแฟนๆก็เคยทำออกมาล้อ แล้วเธอก็รู้สึกว่าเออออกเหรียญนี้มาก็เหมือนเป็นคนที่แบบรอดจากโควิดทุกรอบ และแน่นอนนะคะ ล่าสุดเธอก็รอดจริงๆค่ะ ยังระบาดไม่หยุดนะคะสำหรับการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่งผลให้ตอนนี้ผู้คนในวงการบันเทิงติดเชื้อกันแบบรายวันค่ะ ส่วนแต้ว ณฐพรซึ่งเป็นนางเอกสาวเจ้าของฉายาเจ้าแม่แห่งการกักตัว ที่ก่อนหน้านี้เธอก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า มาหลายครั้งจากการเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ก็ไม่พบเชื้อนะคะ มาถึงความเสี่ยงครั้งล่าสุดเธอเองก็ตรวจถึง สาม ครั้ง และผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อค่ะโดยวันที่ ห้า เมษายนแต้วได้ทำการตรวจหาเชื้อและผลออกมาเป็นลบพร้อมกับกักตัวรอบที่ สี่ เนื่องจากได้มีการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อและเธอก็ได้ตรวจรอบสองหลังกักตัวมาได้ เจ็ด วัน ผลออกมาไม่ติดเชื้อ ล่าสุดแต้วก็ได้ไปตรวจรอบที่ สาม ในช่วงการกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งผลออกมาก็ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
เรามาอัปเดตอาการและผลการตรวจเชื้อคนอื่นๆกันต่อนะครับเริ่มต้นกันที่นักร้องหนุ่มกันนภัทรก่อนหน้านี้มีโอกาสเจอนนทนนท์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้หนุ่มกันต้องไปตรวจผลรอบแรกออกมาไม่ติดเชื้อจากนั้นกักตัว สิบสี่ วันและไปตรวจรอบสองผลออกมาก็ไม่พบเชื้อครับ มาต่อกันที่ค่ายเพลง Love Is ครับที่มีนักร้องในค่ายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่น้อยเลยก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของนักร้องในค่ายที่กำลังรักษาตัวขณะนี้อาการของหนุ่มโดมหมอตรวจเจอว่าเชื้อลงปอดต้องให้ยาต้านไวรัสและฆ่าเชื้อ ในส่วนของนนทนนท์ไข้ลดแล้วแต่ว่ายังต้องพักผ่อนเยอะๆครับ โปเต้วงมีนนะครับอาการดีขึ้นรู้สึกเหมือนหายแล้วอลินอาการดีขึ้นมีแค่ไอน้องบุ๊กมีน้ำมูกนิดหน่อยมีอาการปวดเมื่อยส่วนว่านวันวันอาการปกติเริ่มรับกลิ่นได้ดีขึ้น
ทางด้านของดรีมนัตตี้พิธีกรรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะที่ได้ร่วมงานถ่ายรายการกับป้องณวัฒน์นะคะก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อทันทีโดยผลออกมาไม่พบเชื้อพร้อมยังกักตัวกันต่อไปให้ครบระยะเวลาที่กำหนดค่ะ มากันที่ครอบครัวของฟลุกเกริกพลนะคะอย่างที่ทราบว่าคุณฟลุกนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องแยกจากลูกและภรรยาเพื่อทำการกักตัวซึ่งน้องนาตาชาลูกสาวตัวน้อยก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อครั้งแรกไปแล้วผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อนะคะล่าสุดผลตรวจรอบที่สองก็ออกมาเป็นลบเช่นเดิมทางด้านนาตาลีนั้นก็ตรวจหาเชื้อเช่นกันและกำลังรอผลค่ะ ก็ถือว่าเป็นวิกฤตเราไม่เคยเห็นภาพของคนในวงการบันเทิงที่เวลาเขาโชว์กราฟิกอ่ะ
อืม
คือเป็นพืชเป็นพืชคือเป็นรูปต้องย่อให้เล็กๆแล้วเพราะว่าคนติดเยอะมาก
ใช่ครับผมยังไงตอนนี้นะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเห็นที่แชร์กันเนี่ยคือเขาเหนื่อยมากกันจริงๆเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยและที่สำคัญนะคะติดมาจากคนที่ไม่ยอมเปิดเผยไทม์ไลน์ที่แท้จริงอันนี้น่าตีมาก
อืม ใช่ครับ
อืม
เอามาดูเรื่องราวของหัวอกคนพิการกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ใช้วีลแชร์นะครับล่าสุดคุณมาร์ช จุฑาวุฒิก็ได้มีการทดลองใช้วีลแชร์ในกรุงเทพนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าการใช้ชีวิตโดยใช้วีลแชร์ในกรุงเทพนั้นเนี่ยไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิเกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นฟุตบอลได้รับบาดเจ็บที่ขาจนต้องเข้าเฝือกทำให้เจ้าตัวนั้นใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากครับซึ่งเจ้าตัวได้มาแชร์คลิปเล่าประสบการณ์ระหว่างที่ขาเจ็บทดลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกโดยการนั่งรถวีลแชร์โดยในคลิปเจ้าตัวทดลองไปตามสถานที่ต่างๆคือสวนส่วนกลางของหมู่บ้านที่มีทางลาดชันสำหรับวีลแชร์อยู่แต่ก็มีอุปสรรคคือร่องน้ำที่ค่อนข้างลึกทำให้ต้องหาทางลาดใหม่
อันนี้นะครับก็คือทาง ลาดไว้ขึ้นสวนหมู่บ้านนะครับเขาก็มีทางลาดรองรับมาให้สำหรับรถเข็นอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือร่องระบายน้ำฝน ซึ่งค่อนข้างลึก อุ้ย ไปหาทางลาดอื่น
ต่อมาค่ะเขาก็ลองไปซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านก็เผยให้เห็นถึงความยากลำบากในการเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตของคนนั่งรถเข็นวีลแชร์เพราะว่าหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตมีทางต่างระดับทำให้คนนั้นจะต้องมาช่วยกันเข็นถึงจะเข้าไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดีว่ะต้องใช้คนช่วยให้รอด ก็ถือว่าเมื่อกี้จะเอาใจผมประเมินนะ ต้องใช้คนช่วย
ยังไม่พอนะครับมาร์ชเนี่ยยังได้ลองเข้าไปห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันผลก็ปรากฏว่าคนที่นั่งวีลแชร์ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวได้ง่ายเลยทีเดียวเพราะที่ปั๊มจะมีพื้นที่สำหรับคนที่ใช้วีลแชร์อยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีการทดลองไปที่ห้างสรรพสินค้าซึ่งเผยให้เห็นทางลาดชันที่ค่อนข้างชันมากๆทำวีลแชร์เกือบคว่ำเลยครับเรียกได้ว่าเป็นอุปสรรคสำหรับคนนั่งวีลแชร์อย่างมากและสุดท้ายทางเท้าริมถนนที่ทุลักทุเลมากๆเพราะว่ามีทั้งต้นไม้กีดขวางทางต่างระดับทำให้หนุ่มมาร์ชถึงกับออกปากว่าต้องยอมแพ้เลยทีเดียว
คนเราเวลาเจอปัญหานะครับอาจจะคิดว่าคุณอยู่ทางตันนะครับ แต่คุณต้องเชื่อว่า ชีวิตคุณไปต่อได้เสมอครับ เราต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับทางถูกมีทางเดียวเท่านั้นไม่เอาเปลี่ยนขวาดีกว่า จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะที่ผมบอกว่าคนเราเมื่อเจอทางตันมันต้องมีทางออกเสมอไม่เสมอไปครับตันจริงตันจริง
หลังจากที่ได้ลองออกมาใช้ชีวิตข้างนอกด้วยการนั่งวีลแชร์ เจ้าตัวก็เผยความรู้สึกว่าเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกของคนนั่งรถเข็นนะคะ ว่าลำบากมากไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ได้เรียนรู้ว่า มันก็ลำบากในการไปมาต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเราเจอแบบเจอคนที่เขาต้อง เอ่อใช้รถเข็นอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเออรู้สึกว่าอยู่ในจังหวะที่ช่วยเหลือได้ก็แนะนำให้ไปช่วยเพราะว่าลำบากมากในการแบบขึ้นทางชันข้ามถนนหรืออะไรก็ตามมันมีความเสียวอยู่ในหัวใจเยอะมากอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็ยังไงก็ช่วยๆกันเนาะเพราะผมก็เพิ่งมาเข้าใจความรู้สึกแล้วก็หัวอกวันนี้เหมือนกัน
จากการได้ดูในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงที่ดีได้เหมือนกันนะครับคือฟุตบาทในบ้านเราก็ต้องอย่างที่รู้กันนะเนาะว่ามันค่อนข้างจะลำบากมากนะเนาะ
ขนาดไม่นั่งรถเข็นเรายังต้องมองตลอด
อืม
นะคะ บางทีเหยียบไปแล้วบลุ้มอย่างนี้
ใช่ครับ
นะคะะมาถึงเรื่องของคุณบาสสุรเดชกันบ้างนะคะ ก็มีโชคเขาบอกว่าถูกหวยสามงวดติดกันด้วยล่ะค่ะ จะบอกว่าเป็นคนดวงดีก็ยังได้นะคะสำหรับนักแสดงบาสสุรเดชค่ะ ที่ผ่านมาก็เคยบอกว่าเลขที่ถูกเนี่ยได้รางวัลไปถึงสามงวดติดเลยนะคะ รวมถึงเลขรถหรูที่เจ้าตัวเพิ่งจะถอยออกมาได้ไม่นาน โดยบาสเผยว่าเคยถูกเลขครั้งแรกในชีวิต แต่ก็ไม่ได้คิดจะเข้าวงการเสี่ยงดวงนะคะ ขอทำงานต่อไปแบบเดิมดีกว่า
จริงๆแล้วอันแรกผมเป็นรถใหม่ผม
เออ
สามเก้า ก็ทุกคนก็ซื้อตามอะไรเงี้ยก็ถูก
เออ เออ
เสร็จปุ๊บอันที่สองผมฝันผมก็ฝันแบบแปลกๆผมก็พิมพ์เล่นๆนะผมว่าแบบเอ๊ะมันคืออะไรนะ
อา อืม
มันก็ในในเลขในฝันคือที่ทำนายออกมาคือสามแปด
อืม
เป็นสามแปด
เออ ก็ถูกอีก
ถูกอีกเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงคือหนึ่งเก้า
เออ
ก็คือเลขทะเบียนผมอีกทีหนึ่งเพราะผมหนึ่งเก้าสามเก้าไงใช่ก็ทะเบียนผมปุ๊บอ้าวถูกอีก
อา เออแสดงว่ารถใหม่เรานี่
แฟนคลับ
สอง รอบแล้วเหรอ?
สองรอบ
เฮ้ย
แล้วอีกอย่างคือแบบพี่ เอ อาร์
เออ
บาสจิ้มให้พี่ผมก็ไม่รู้ไม่ได้แบบไม่ได้คิดถึงรถตัวเองเลยเราก็บอกหนึ่งเก้า
เออ
ก็ถูกดีใจมากเกิดมาไม่เคยซื้อครับแล้วก็
เออ อา
แฟนๆก็แบบซื้อมาให้ด้วย
เออ มัน มันเป็นครั้งแรกของเราเหรอ ที่การแบบถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
เออ เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกแบบ
ลุ้นเปล่าลุ้นเปล่าตอน
เป็น
ตอนที่แบบเขาจะประกาศรางวัล อะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นฮะ
เออ
ผมนี่นั่ง search เลย
อืม
<laughs>
<chuckles> แต่ถูกกี่งวด สอง หรือ สาม หรือ สอง หรือหนึ่ง
ถูกคนเดียวครับ
รอยยิ้มแห่งชัยชนะเห็นไหมล่ะ
ใช่นะแต่ของแบบนี้มันดวงใครดวงมันจริงๆนะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
เอามาถึงเรื่องราวร้อนๆกันบ้างนะครับระหว่างดิวอริสราและคุณเบลบุษยานะครับหลังจากที่คุณเบลเนี่ยมีการออกมาแฉคุณดิวอริสราก่อนหน้านี้และคุณดิวเนี่ยก็เงียบไปสักพักหนึ่งครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วนะครับคุณดิวอริสรามีการสั่งทีมทนายฟ้องหมิ่นประมาทคุณเบลบุษยาครับ ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะครับสำหรับนักแสดงชื่อดังดิวอริสราหลังจากมีเรื่องขัดแย้งกับเบลบุษยาจนอีกฝ่ายได้มีการเปิดห้องในคลับเฮาส์พูดคุยกันแบบดุเดือดเลยแชร์พฤติกรรมของสาวดิวที่มีการพาดพิงถึงพ่อของเบลพูดเหยียดเพศและอีกมากมายล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทนายความส่วนตัวของดิวอริสราได้รับมอบหมายให้เข้าแจ้งความที่ปอทเพื่อดำเนินคดีกับเบลบุษยาพร้อมกับบุคคลอื่นๆที่ได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในสื่อออนไลน์เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงซึ่งมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และประมวลกฎหมายอาญาซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้เพื่อดำเนินการสืบสวนและสอบสวนตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องระหว่างสาวดิวและเบลจะลงเอยเช่นไรครับ อืมนะฮะก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะฮะเราก็
ยกที่หนึ่ง
<laughs> ใช่เริ่มแล้วประมาณนี้
ใช่ ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังจำได้มิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girl ของวง Blackpink นะคะ ก็ปล่อยมาสักระยะหนึ่งแล้ว ล่าสุดนะคะก็มียอดวิวเนี่ยนะคะ ที่เขาบอกว่ามีคนเข้าไปชมมากถึง สี่ร้อย ล้านครั้งค่ะ ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวง Blackpink หลังจากที่เพิ่งสร้างสถิติมียอดผู้ติดตามบน YouTube ทะลุหลัก หกสิบ ล้านบัญชีไปแล้ว นอกจากนี้เพลง As If It's Your Last หรือ 마지막처럼 ของพวกเธอก็มียอดวิวใกล้แตะหลักพันล้านมากขึ้นไปทุกทีค่ะ ล่าสุดมิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girls ของพวกเธอนั้นก็มียอดวิวถึงหลัก สี่ร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมิวสิกวิดีโอเพลง Love Sick Girls ถูกปล่อยออกมาให้เหล่า Blink ได้รับชมกันในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ โดยเพลงนี้ก็ถือเป็น Title Track จากอัลบั้มชุดแรกของวง Blackpink ด้วย
โดยยอดวิวที่ถึงหลัก สี่ร้อย ล้านวิวของเพลงเพลงนี้ทำให้ Love Sick Girls เป็นมิวสิกวิดีโอของวง Blackpink นะครับที่มีผู้ชมมากที่สุดในอันดับที่ เก้า โดยมิวสิกวิดีโอที่มีจำนวนผู้ชมสูงสุด สิบ อันดับแรกของสุดยอดเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ล้วนแล้วแต่มียอดวิวมากกว่า สองร้อย ล้านวิวทั้งสิ้นเลย ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และในอนาคตรับรองได้เลยนะครับว่า Blackpink นั้นเนี่ยจะต้องสร้างสถิติใหม่ๆ ทางด้านยอดวิวของมิวสิกวิดีโอเพลงอื่นๆออกมาอีกอย่างแน่นอน
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ